สวัสดีค่ะท่านที่อยากได้ที่ดินติดแม่น้ำนครนายก ลานกางเต็นท์จุดล่องแก่งค่ะ แม่อูมีที่ดินแปลงนี้ค่ะ ติดแม่น้ำนะคะ เกือบ1 กิโลเมตรค่ะ ค่ะเป็นที่ดินธรรมชาติติดแม่น้ำค่ะ วังยาวตำบลหินตั้งอำเภอเมือง จังหวัดนครนายกค่ะ ตอนนี้เราอยู่ด้านท้ายของแปลงทุกแปลงได้ที่งอกแบบนี้ที่อู้ยืนอยู่นะคะ ตรงนี้ก็คือตามผังที่ขึ้นให้นะคะ เป็นสามแยกนะคะ ก็คือจะเป็นแม่น้ำ ฝั่งซ้ายเป็นวังยายฉิมนะคะ แล้วก็ฝั่งขวามาจาก วังยาวค่ะ ก็จะไหลรวมกันที่จุดนี้ไปนะคะ ก็จะไหลไปออกไป แม่น้ำ ไปทะลุตรงวัดเขานางบวชนะคะ เข้าลงแม่น้ำสาริกานครนายกค่ะ อันนี้ก็คือที่งอกในแปลงนะคะ นี่เป็นแปลงหมายเลข2นะคะ ท้ายของแปลงติดแม่น้ำหมายเลข3ค่ะ นี่ค่ะ แปลงหมายเลข3นะ4 5 6ตรงไปตามนี้เลยค่ะ ถ้าด้านหน้าของแปลงนะคะ เราจะทำเป็นถนน6 เมตรนะ ทุกแปลงเนี่ยค่ะที่เราเดินมาเนี่ยหลักเขตจะอยู่ข้างใน ตรงนี้เป็นระยะที่กรมชลเขาให้เป็นแนวระหว่างแม่น้ำนะคะ เกือบ100 ตารางวานะคะ แม่น้ำที่มาจากวังยาวริเวอร์ไซด์นะคะ ที่เป็นสะพานใหญ่นะ ไหลไปเนี่ยค่ะ ก็จะไปเขานางบวชนะคะ แล้วก็ถ้าตรงนี้จะไหลมาจากวังยายฉิมนะ บรรยากาศสวนป่าต้นสักนะคะ ค่ะตรงนี้ก็คืออยู่ที่ส่วนของ ด้านขวามือหันหน้าเข้าแปลงนะคะ แปลงที่4 5 6ค่ะ อันนี้เรายืนอยู่ที่งอกติดแม่น้ำนะคะหลักเขตเราอยู่ข้างในนู่นนะคะ ก็ตรงนี้เป็นบรรยากาศที่เป็นที่งอกติดแม่น้ำของเราเนี่ยค่ะ ท่านเจ้าของมาพัฒนานะคะ ด้านหลังติดคลองธรรมชาติค่ะ ท่านก็ ตัดที่ดินส่วนที่เป็นคลองไว้3 เมตรนะคะ แล้วก็แบ่งโฉนดของเราไปอีก4 เมตรค่ะ ที่ดินเกือบ8 เมตรนะคะทำเป็นถนนยกสาธารณะค่ะ แปลงนะคะเข้ามาทุกแปลงก็จะมีสวนป่าอยู่ด้านหน้าติดถนนแบบนี้ ด้านหลังติดกับแม่น้ำนครนายกค่ะ ไม่ต้องไปเหนื่อยปลูกป่าแล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นป่าไม้เศรษฐกิจนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นสักค่ะ ร่มเย็นมากๆเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นคลองธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวถ้าเราพัฒนานะคะ ตัดสวนไผ่ตรงนี้ออกค่ะ ก็จะเป็นคลองน้ำเลยนะคะ ตอนนี้ยืนอยู่ด้านหน้าค่ะ ผังตามที่อุขึ้นให้ ฝั่งนี้ก็จะมีต้นไม้ใหญ่แบบนี้เลย เป็น ไม้ธรรมชาติเลยนะคะ เราไม่ต้องเหนื่อยปลูกป่าเลยนะคะ ค่ะสิ้นสุดถนนของเรานะคะ ตรงนี้จะมี3งานอีก2แปลงนะคะ ถ้าใครอยากได้ โซนที่เป็นโซนริมนะคะ ก็จะมีขนาด3งานอีก2แปลงนะคะ ก็รวมเป็นทั้งหมด9แปลงนะคะ ถนนยกสาธารณะหินคลุกให้ค่ะ ก็ถ้ามีงบมาอบต.ก็พัฒนาคอนกรีตลาดยางได้เลยค่ะ ที่ดินของเราก็จะเป็น สวนธรรมชาติแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นด้านหน้าค่ะ แต่ไฮไลท์ของเราก็คืออยู่ด้านหลังนะคะ ติดแม่น้ำนครนายกเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ก็มีไผ่นะคะ สามารถมาสับหน่อไม้ได้เลยร่มเย็นร่มเงาได้เลยนะคะ ตรงข้ามก็เป็นบ้านพักตากอากาศข้าราชการวัยเกษียณผู้ใหญ่นะคะ วันนี้ก็ได้ยินเสียงตัดหญ้านะคะ หน้าฝน ค่ะ ตรงนี้ก็คือเป็นแปลงหมายเลข6นะ ที่เดินอยู่นี่คือที่งอกค่ะ ติดแม่น้ำแปลงหมายเลข65432นะคะ ถ้าเราได้ที่ดินมาก็จะพัฒนา ที่ติดน้ำเราให้สวยงามเหมือนแปลงของเพื่อนบ้านที่ติดกับแม่น้ำ จะเป็นหินแบบนี้ค่ะ นี่ ก็จัดลำธารน้ำใสได้เลยนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศภายในแปลงนะคะ ก็จะมีต้นไม้ใหญ่แบบนี้นะคะ ให้ร่มเงาทั้งแปลงเลยค่ะ ตอนนี้อยู่ในแปลงหมายเลข3นะคะ ติดกับที่งอกนี่ค่ะ ดูพื้นที่งอกนะ ทุกแปลงค่ะ ติดกับแม่น้ำค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ที่เดินมาเนี่ยก็คือเป็นที่งอกทุกแปลงหลักโฉนดเราอยู่แค่นี้นะคะ เรามาพัฒนาเป็นศาลาพักริมน้ำให้นักท่องเที่ยวล่องแก่งเล่นน้ำติดกับแปลงของเราได้เลยค่ะ เพราะว่าเป็นที่ที่เว้นให้ ระหว่างแม่น้ำนะคะ มันก็จะกว้างกว่าคลอง อันนี้คือแม่น้ำ นครนายกค่ะ เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างแม่น้ำ วังยาวกับวังยายฉิมนะคะ ที่ติดแม่น้ำแบบนี้นะคะ วันนี้มาในวันศุกร์ ก็ยังไม่มีน้ำที่ปล่อยมาจากเขื่อนขุนด่านค่ะ ถ้าปล่อยจากเขื่อนขุนด่านมาน้ำก็จะสวยกว่านี้เลยนะคะ เดี๋ยวมีภาพสวยๆส่งให้ดูค่ะ หรือจะมาแบ่งแปลงก็ได้นะคะ ท่านเจ้าของแบ่งขายตั้งแต่ขนาด1ไร่2ไร่3ไร่5ไร่ได้เลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของแปลงค่ะ ก็จะติดกับคลองธรรมชาติตรงนี้ค่ะ ตรงข้ามก็เป็นแปลงของเพื่อนบ้านนะคะ ตรงนั้นเขาจะติดกับถนน เลียบคลองส่งน้ำชลประทานค่ะ อันนี้เป็นแปลงหมายเลข1นะ ก็จะเห็นต้นจามจุรีต้นใหญ่ต้นนี้เลยนะคะ ที่ดินของเราค่ะ ตามแนวเขตธงนะคะ แล้วก็ผังขึ้นให้ตอนนี้อู้อยู่ตามพื้นที่ของผังหมายเลข1นะคะ วิวนี้ค่ะก็จะเห็น เพื่อนบ้านนะคะวัยเกษียณบ้านพักตากอากาศรีสอร์ทนะคะ แล้วก็เห็นภูเขา เทือกเขาใหญ่นะคะ ฝั่งนู้นก็คือเป็นเขื่อนขุนด่านนะคะ ค่ะไฟฟ้านะคะก็ขยายเข้ามาจนถึงแปลงเรียบร้อยแล้วนะ จะมาเหมายกแปลงหรือว่าจะขอแบ่งตั้งแต่1ไร่2ไร่3ไร่ก็แจ้งแม่อุ๊มาได้เลยค่ะ สนใจนะดูที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดต่อ 0826162428 ฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ท่านที่มีที่ดิน อยากให้แม่อุ๊ช่วยรีวิวนะคะ หรืออยากได้ที่ดินแปลงไหน แอดไลน์หรือติดต่อได้ทุกช่องทางค่ะ TikTok YouTube ทางเพจ Facebook Messenger ได้หมดเลยนะคะ การเดินทางนะคะเราก็เดินทางตามพิกัดที่อู้ให้มานะคะ ก็จะขับรถ เลียบคลองชลประทานมานะคะ ตรงนี้ก็จะส่งน้ำไปที่ แม่น้ำวังยายฉิมนะคะ ข้างเคียงเพื่อนบ้านก็ปลูกเป็นทุเรียนนะคะ อย่างนี้คือเป็นไหลทางหมดเลยนะคะ เป็นที่ดินของชลประทานหมดเลยนะคะ ถ้าแนวเขตของแปลงเราเนี่ยค่ะ ความกว้างนะคะ ก็เท่ากับ ชาวบ้านที่เขาพัฒนาอยู่ตรงนี้แหละ ตรงนี้ก็คือหน้าโครงการนะคะ หรือว่าหน้าแปลงของเราค่ะ ก็จะ มี อาชีพหนึ่งอาชีพเป็นเลี้ยงปลาในกระชังเป็นปลาทับทิมนะคะ ของเพื่อนบ้านค่ะ ตรงนี้ก็เรียกว่า แม่น้ำวังยายฉิม น้ำจะเติมไป บรรจบกับแม่น้ำวังยาวตรงนู้นเลยนะคะไม่ได้แล้วนะคะ ด้านหน้าติดกับคลองด้านหลังติดกับแม่น้ำพร้อม สวน ป่าสวนไม้นะคะ ป่าไม้แบบ ต้นใหญ่เป็นป่าไม้แบบจริงจังเลยนะคะ